เธอที่อยู่ไหน ตอนนี้
โอ้
เธอเป็นอย่างไร จะมีใครดูแลหรือเปล่าครับผม
ดิฉันลุ้นตลอดเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละ เมื่อสักครู่นี้นะครับได้ชมไปแล้วใช่ไหมครับคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตของคุณหนุ่มนะครับ
ถูกต้อง
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบนะจะต้องทราบแน่นอนครับ
ว่า
ถามว่าเมื่อสักครู่คุณหนุ่มร้องไปกี่เพลงและมีเพลงอะไรบ้าง
เฮ้ย ร้องไปประมาณ100กี่เพลงนะคะ
147 เพลงครับ
147เพลง เวอร์เกิน
<laughs> ในรอบนี้หนึ่งคุณจะต้องมีโบชัวยูเมพลัสนะครับผมและสองนะครับคุณจะต้องมี
มี
บัตรกดเงินสดยูเมพลัสครับผม
เฮ้ย เอาล่อนเลยค่ะล่อนเลยนะคะ
เอาละ
พี่คะเอกสารสองอย่างเชิญด้านในค่ะสมัครปุ๊บได้รับปั๊บเลยค่ะของแจกเพียบ
หาละ
มา
ไม่ได้ขายของแต่อย่างใดเลยค่ะ
ขึ้นมาครับขึ้นมา
เร็วๆๆ 1 2 3ค่ะขึ้นมาเลยค่ะเชิญค่ะ บัตรกดเงินสดจากยูแม็ก
เมื่อกี้เห็นเอาที่คนข้างๆเอามา
นี่
กูคนข้างๆแทนนะคะอุ๊ยอย่าสิ เดี๋ยวนี้ใครๆก็สมัครได้
ถูกต้องครับผม
เงินเดือน 7,000 บาทก็สมัครได้แล้ว
ปรึกษาเราเถอะปรึกษาเราเถอะ
ไม่ได้ขายของเลยนะคะอ่ะตอบว่าเพลงอะไรบ้างคะ
ตอบว่า
มี4เพลงค่ะไว้นี่สบายอยู่ต่อเลยได้ไหมอายแล้วก็ โสดกระปิดกระปาย
เป็นไงครับข้างล่างถูกหรือไม่ถูก ถ้าถูกก็รับไปเล
รับไปเลย
เย้
ย
ได้รับของรางวัลไปเลยนะคะ
รับจ้องอีกหนึ่งคัน
จ้องไปเลยนะครับ
จ้องอย่างเดียวแล้วทำอย่างอื่นต่อ
ไหว้รับของไหว้คนไหว้พระ ครับผมขอบคุณครับ
จ้องตลอดเลยนะคะตอนนี้
ครับ
ใช่นะครับผมยังมีอีกหนึ่งคำถาม
ปกติเป็นคนชอบจ้องไหมคะ
ฮะ
ปกติเป็นผู้ชายชอบจ้องไหมคะ
ถ้าหน้าร้อนกับหน้าฝนชอบครับ
จ้องมาทำอะไรคะ
เอามากาง
อ๋อ
อ๋อแต่น้องโบลิ่งเขาหมายถึงว่าจ้องกับโบลิ่งไหม
ครับ
ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะ
อ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
หล่อเหมือนมาริโอหมายถึงทรงผมใช่ไหมคะ
ครับทรงผมก็ไม่ได้ครับ
แซวเล่นคือคุณหนุ่มเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะมีสีหน้าหน้าเดียวใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ
ดีใจเวลาเสียใจดังนั้นค่ะทุกคนอยากจะเห็นสีหน้าที่แปลกไปของพี่หนุ่มนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ ครับ
พี่หนุ่มช่วยยิ้มแบบมีความสุขที่สุดให้เราดูหน่อยค่ะ1 2 3นี่มีความสุขแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
พี่หนุ่มขาถ้าเกิดว่าอกหักพี่หนุ่มเสียใจหน้าตาพี่หนุ่มจะเป็นยังไงคะ1 2 3
หน้าเดิม
พี่หนุ่มขาเวลาที่พี่หนุ่มตลกมากที่สุดเลยหัวเราะเลยค่ะพี่หนุ่ม1 2 3ค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกมีความสุขแฟนๆคลับเขามีความสุขอะโบลิ่งเขาชอบหน้านี้
ครับ
มา
อันนี้เขาก็ request เอาตลอด
เขาบอกว่าอยากให้ทำหน้าที่น่าเกลียดที่สุดพี่หนุ่มขาอยู่นิ่งๆค่ะนี่เราจะล้อเล่นค่ะ 1 2 3
ครับ ครับผม นี่แหละหน้าเตียงเลย
อ่ะ
บ้าเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะแจกรางวัลกันต่อนะครับผม
เขาชอบใจ
เมื่อสักครู่นี้คุณหนุ่มร้องเพลงในซิงเกิลของตัวเองไปแล้วนะครับเป็นซิงเกิลแรกด้วยนะครับผมทราบไหมครับว่าคุณหนุ่มเนี่ยเล่นมิวสิกวิดีโอเองด้วย
ครับ
เป็นพระเอกมิวสิกค่ะ
ถูกต้องถามแฟนพันธุ์แท้ครับของคุณหนุ่มครับถามว่า ซิงเกิลแรกของคุณหนุ่มนะครับชื่อเพลงอะไรและที่สำคัญในมิวสิกวิดีโอมีนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยนะครับเป็น
ฮะ
นักแสดงเป็นนางเอกนะครับผมถามว่าและนักแสดงท่านนั้นคือใคร เอาละครับกติกาคือ1คุณมีโบชัวยูเบพลัสนะครับและ2คุณจะต้องมี
ครับผม พร้อมพร้อม
เต็ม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 
มีอะไรคะ
มีแบงค์พัน
โอ้ยคนรวย
ไวมากไวเขาไวมาก อันนี้เขาขึ้นมาก่อน
มาแล้วนะคะ
ใบเดียวนะฮะใบเดียว
เมื่อกี้ลุ้นอยู่นะคะ
อันนี้มาโอ้โห3-4 ใบเลยนะครับ
เมื่อสักครู่ผมบอกว่าโบชัวมีส่วนแบงค์พันให้ผมนะ อ่ะครับผม
ครับ
ซิงเกิลแรกของคุณหนุ่มนะครับมีชื่อเพลงว่า
เวลี่สบายค่ะ
แน่นอนครับนางเอกแถวหน้าที่ร่วมเล่นมิวสิกวิดีโอกับคุณหนุ่มคือ
รถเมย์คนึงนิดค่ะ
คุณรถเมย์คนึงนิด
ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำเป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
รับของที่ระลึกจากคุณหนุ่มเลยค่ะ
ได้โน้ตบุ๊กไปนะคะยินดีด้วยค่ะกรี๊ดคอแทบแตก
เดี๋ยวก่อนครับพี่รางวัลคือชิ้นนี้ครับ
เอาเหรอ
ส่วนโน้ตบุ๊กก็ได้ครับพี่
อุตส่าห์ดีใจได้โน้ตบุ๊ก กระเป๋าไม่เอาเขาอยากได้โน้ตบุ๊กใช่ไหมคะ
ไปซื้อเมาส์มาเสียบเองนะครับโน้ตบุ๊ก ได้ครับ
แจกอีกใช่ไหมครับ
อีกหนึ่งคำถามค่ะคุณรู้ไหมคะว่าหนุ่มขาวตี๋หล่อเหลาหน้าเกาหลีคนนี้นะคะ
หนุ่มเฉยๆก็ได้ครับ
ดิฉันไม่ได้ฆ่าคุณนะคะ
มันจะตอกย้ำผม
ดิฉันอวยคุณเต็มที่ค่ะ
ครับ
คุณรู้ไหมคะว่าผู้ชายท่านนี้สูงกี่เซนติเมตร
ขนาดตัวเองยังไม่รู้เลยครับ
ใครคิดว่าตัวเองตอบได้ให้เขาคนนั้นนั่งลงค่ะ
ท่านนี้ครับท่าน
เอาคนที่ยังไม่เคยตอบเอาคนที่ยังไม่เคยตอบตอบว่ากี่เซนคะโอ้วัด
ตอนนี้มาเทียบครับตอนนี้ขึ้นมาเทียบเลย
อนุญาตให้เอาตลับเมตรนะคะ
180
โอ้180เป็นคำตอบที่
เยอะไปครับ
มากไปค่ะ
มากไปมากไป
มากไป
คุณพี่ท่านนี้
รางวัลปลอบใจค่ะพี่รางวัลปลอบใจ
ครับผม
สาวงามคนนี้นะคะร้อยเท่าไหร่ดีคะ
ร้อยเท่าไหร่ดีครับ
179ค่ะ
179
เป็นคำตอบที่
ที่
เดียวจริง
มากไปค่ะเชิญค่ะเอาของรางวัลปลอบใจไปนะคะ
เชิญ ครับ
เอาของรางวัลปลอบใจค่ะสาวสวย
ถ้าคนที่สามมานี่ตอบถูกแล้ว
179เยอะไปเท่าไหร่คะคุณพี่ ดูเอาโดยคะแนนด้วยสายตา
165 แม่อันนี้ก็น้อยไปนะครับ
น้อยไปคุณพี่เชิญครับพักผ่อนด้านล่าง คุณพี่ท่านนี้ครับ
178 เป็นคำตอบที่
ที่
ถั่วต้มครับ
มากเลยงวดนี้นะครับงวดนี้
ผู้ชายชอบจ้องนะคะ
178นะครับอย่าลืมไปซื้อกันนะฮะ
จ้องต่อเลยค่ะ
ครับ
โอ้งานอดิเรกขายหวยด้วยนะคะขาย
ครับ
ใช่
อยู่เชียงรายหรือเปล่าคะ
อ๋อพ่อแม่ใคร
โอ้ รู้หมดเลย
แม่พูดเล่นนะครับ
ขอเบอร์โทรด้วยนะครับจะได้โทรสั่ง
ครับ
อ่ะโอเคก็วันนี้สนุกสนานกันไปนะคะอยากจะฝากอะไรให้กับแฟนๆบ้างคะมารอกันตั้งแต่ตี
ใช่แล้ว
5
โอ้โหตี 5แล้ว
หมายถึงว่ารอจะอาบน้ำตั้งแต่ตี
อันนี้ cover ตลอดนะครับ
5ค่ะดิฉันยังพูดไม่จบนะคะ6 โมงก็เตรียมตัวทานข้าวเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เองค่ะ
ครับ นะฮะ อ๋อครับผม
ใช่ครับ
ไปเล็กๆต้นๆมาเนี่ย
ครับ
รอเล่นค่ะแฟนคลับมาเยอะมาก
โอเค ก็ฝากด้วยนะครับจากซิงเกิลแรกของผมครับซิงเกิลแรกวิลลี่สบายนะครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะฮะแหมอันนี้ก็
ว่า ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ตลอดเราขอเสียงกรี๊ดนะฮะ อ๋อครับโอเคครับ
รู้สึกตื่นเต้นไหมคะกับตำแหน่งที่เราได้มงกุฎสายสะพายมาอ๋อไม่ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ฮะ
ไม่ใช่ The Voice
คนละเวที
เราคนละ
Thailand
เป็นยังไงคะรู้สึกดีใจไหมคะ
ครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็แรกๆก็มึนๆครับ
มึนๆ
งงๆครับ
ดิฉันเชื่อค่ะ
ครับ
นะและหลังจากนี้จะมีผลงานอะไรฝากต่ออีกไหมคะ
ครับก็จะมีเพลงละครครับก็เร็วๆนี้นะครับเพลง
ค่ะ
ครับ
ละครเลือดมังกรครับเพลงใบไม้ครับ
ค่ะ
ติดตามกันครับผม
ค่ะ
โอเคครับแล้วก็
ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าเขาสามารถเนาะเป็นคนที่มีความสามารถมากที่สุดนะคะและตอนนี้ค่ะขาดไม่ได้เลยเราได้ผู้สนับสนุนใจดีขอเสียงปรบมือดังๆให้ยูเมพลัสด้วยค่ะ
ใช่ครับ ลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณนุชชัยเกตแก้วนะครับ